ก็เลยเลือกที่จะเก็บท่านไว้
อืมแต่นี่เห็นจะมีปิดทองอยู่เลยฮะ
นะครับ อาปิดทองปิดทององค์นี้ก็มีนะฮะองค์นี้ก็มีแต่เขาจะอยู่ข้างในลึกๆและอาจจะมีคราบฝุ่นคราบอะไรบังนิดนึงอาจจะมองเห็นได้ยากหน่อย
อ๋อ ครับ
ไม่เหมือนองค์นี้องค์นี้เขาปิดเต็มเลย
อ่า
นะฮะ
โอเค
ครับ
อ่าองค์ต่อไปครับเป็นปิดตาหลวงพ่ออะไรครับ
องค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีอ่า
โอ้โห
อันนี้เป็นพิมพ์ชะลูด
โอ้ครับ
เป็นพิมพ์อันดับหนึ่งของเขา
ครับ
นะฮะหายากนะฮะพระปิดตาปู่ยิ้มนี่
โอ้โห ใช่ใช่
ยิ่งเป็นพิมพ์พิมพ์นี้ด้วยนี่พบเจอน้อย
ครับ
นะฮะเราก็เก็บไว้เป็นความสุขทางใจ
โอ้โหดีจังได้เจอวันนี้ได้ได้เห็นเนี่ยครับคือคือบางทีพอเราได้เห็นรูปลักษณ์ได้เห็นของแท้
<laughs> ครับ ใช่ใช่ใช่
เป็นมันจะทำให้เราจำแล้วเวลาเราไปเจอข้างนอกอ่าใช่ใช่
เราเริ่มต้นได้ถูก อ่าเนี่ยตรงเนี้ยคือที่ผมออกมาให้ความรู้ทางโซเชียลบ้างหรือทางรายการอย่างเงี้ยมันเป็นการเริ่มต้น
ครับ ครับ
นะฮะการเริ่มต้นที่ถูก
อืม อ่า
เนี่ยถ้าเราไปเจอพิมพ์ทรง เข้าพิมพ์แบบนี้อ่า
อ่าปู่ยิ้มละปู่ยิ้ม
มันก็มีความเป็นไปได้สูงว่าน่าจะแท้
ครับ ครับผม
แต่ถ้ามันผิดไปเยอะๆเลยมันก็ไม่ได้
ครับ อ่าครับผม
นะฮะไม่ได้
โอเค
นะครับ
ของปู่ยิ้มจะเป็นเนื้ออะไรฮะ
เป็นเนื้อผง
เป็นเนื้อผง
เป็นเนื้อผงเป็นพระเนื้อผง
อ่า ครับ
นะฮะ
ครับ
องค์ต่อไปก็คือพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม
โอ้โห
วัดสะพานสูง
อันนี้ก็ที่สุดแห่งปิดตาเมืองไทย
นะครับวันนี้มีมาให้ชมสององค์ก็คือเป็นพิมพ์ชะลูด
ครับ
กับพิมพ์พนมมือ
ครับ
นะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์พนมมือ
อืม
นะฮะก็เป็นพระเครื่องที่ทั้งชุดนี่แหละเป็นพระเครื่องที่เจอน้อยละ
เมื่อก่อน เมื่อก่อนเขาเขาเคยเรียกจุฬาเล็กจุฬาใหญ่อย่างนี้ด้วยป่ะฮะ
เอ่อเอ่อพิมพ์เบ้าจุฬาใหญ่
อ่า
มี
อ่า
มีฮะก็อันนั้นก็จะเป็นอีกแม่พิมพ์หนึ่ง
อ๋อคนละพิมพ์กับอันนี้อ่าอันนี้เรียกว่าพิมพ์
คนละพิมพ์อันนี้อ่า พิมพ์พนมมือ
พิมพ์พนมมือ
อ่าพิมพ์พนมมือ
อ่า
เป็นพระพิมพ์ครึ่งซีกนะ
ครับ
ด้านหลังเรียบ
อืม
จะไม่เหมือนพิมพ์ชะลูด
ครับ
ถ้าชะลูดเนี่ยจะลอยองค์ข้างหลังอูม
ครับ อ่า
อ่าลอยองค์
โอ้โห
อย่างองค์นี้อย่างองค์นี้คือพิมพ์พิมพ์ชะลูด
ครับ
นะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์ชะลูด
อ่า
หลวงปู่เอี่ยมปฐมนาม
ที่สุดแห่งพระปิดตาเมืองนนทบุรีต้องบอกเลยระดับประเทศนะครับหลวงปู่เอี่ยมโอ้โห
อ่า ใช่ใช่ใช่ ระดับประเทศเอ่ยชื่อไปใครก็รู้จักใครก็รู้จักและอีกอีกเกจิอาจารย์หนึ่งก็คือพระปิดตาหลวงปู่จีน
ใช่ใช่ใช่
วัดท่าลาด จังหวัดฉะเชิงเทรา
อ่า
นี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความโด่งดังไม่แพ้ปิดตาหลวงพ่อแก้ว
ครับ
กับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม
หลวงปู่จีนวัดท่าลาด
วัดท่าลาด
เล่นกันอยู่ราคาเท่าไหร่
องค์ก็หลักหลักล้านหลายหลายล้าน
อ๋อ
สวยๆก็ผมว่าองค์เป็นสิบล้านนะ
อยู่ฉะเชิงเทราเหรอครับ
ฉะเชิงเทรา
อ่ะ
เก่าเป็นพระปิดตาเก่าและพบเจอได้น้อยมาก
ครับผม
ผมบอกเลยว่าสำนักเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยมันมี องค์หนึ่งเข้ามาในสนาม
ครับ
ซื้อขายกันไม่กี่แสนในยุคนั้นนะ
ครับ
ยี่สิบกว่าปีก่อน
ครับ
โอ้โหผมนี่ยืนมองน้ำลายไหลไม่มีตังค์เช่า
<laughs> แต่ตอนนี้พอมีตังค์เช่าแล้วหายากเหลือเกิน
โอ้ต้องเช่าเลยเออแล้วตอนนี้ถ้าเจอมีกำลังไม่ปล่อยผ่านแน่นอน
ครับ เออ
นะฮะเพราะว่าพระพวกนี้ผมบอกได้เลยว่า อยู่ที่จังหวะชีวิตแล้วว่าจะเจอหรือไม่เจอ
ครับ
ในองค์ที่สวยๆนะ
ครับ
ถ้าไม่สวยอาจจะพอมีให้เห็นบ้างแต่องค์ที่สวยๆระดับแนวหน้าวงการ
อืม ครับ
มีน้อย
ลักษณะเด่นที่จะบอกว่านี่คือปิดตาหลวงปู่จีนวัดท่าลาดคืออะไรแตกต่าง
พิมพ์ทรงพิมพ์ทรงเนี่ยผมถึงบอกว่าคุณต้องศึกษาพิมพ์ทรงก่อนการศึกษาพระอันดับแรก
ครับ อืม
จากหนังสือ
ครับ
ผมบอกเลยว่าต้องเรียกพระให้ถูกก่อนว่า
อืม
พิมพ์แบบเนี้ย หลวงพ่ออะไร
ครับ
พิมพ์แบบนี้หลวงพ่ออะไรเขามีความแตกต่างการจดจำสมองเราเนี่ยมันแยกได้
ครับ อืม อืม
ใช่ไหมฮะอย่างพี่กับทีมงานหน้าตาไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ก็คนละชื่อ
อ่า
ใช่ไหมฮะอันเนี้ยการศึกษาเนี่ยมันต้องดูจากหนังสือมาเบื้องต้นก่อน
ครับ อืมครับ
นะครับ
ครับผม
นี่นี่คือประสบการณ์ที่ผมแนะนำนะ
ครับผมครับ
เพราะผมก็เริ่มต้นจากตรงนี้มาเหมือนกัน
ครับผม
ตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยวัดเดียวกันอ่าวัดเดียวกันคุณดูอ่าอ่าพิมพ์ทรงเดียวกันเห็นไหมฮะอ่าพิมพ์ทรงเดียวกัน
นี่ก็หลวงปู่จีนแล้วฮะ อ่าเริ่มเริ่มดูเป็นแล้วเห็นไหมเห็นนะ <laughs> ครับครับ
เนี่ยเนี่ย
อ่า
ก็จริงๆเราได้เห็นของแท้บ้างเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ยากหรอกครับ สำหรับ
ใช่
วงการพระเครื่องไม่ยาก
ผมถือว่าผมโชคดีมากๆที่ที่มีโอกาสได้มาเจอเซียนจริงๆอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ได้เจอพระแท้ๆอย่างเงี้ย
อ่า ครับครับ คือจริงๆแล้วพวกนี้ผมคิดว่าที่ผมยังเก็บรักษาอยู่เนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับ
ก็มีโอกาสได้เห็น ครับ
ตัวเราด้วยแล้วก็ผู้ที่มีความชื่นชอบด้วยนะ
ครับ อ่า
คือบางทีบางครั้งพระชิ้นหลักๆพวกนี้ คือถามว่าบางทีบางครั้งเนี่ยอาจจะได้เห็นแค่ในนิตยสารในหนังสือพระ
ครับ ครับ
แต่ตัวองค์จริงเนี่ยที่เราจะเอามาให้เป็นประโยชน์กับผู้ที่มีความสนใจ นะฮะแนวร่วมของวงการเราเนี่ย
ครับ
มันค่อนข้างที่จะไม่มีแล้ว
ครับผม
ผมก็เลยเลือกที่จะเก็บไว้ก่อนว่า
ครับ
ณวันนี้เรายังพอมีเวลาที่ยังเก็บสะสมได้
อืม ครับ
นะฮะเราก็อาจจะมีอะไรที่เราทำประโยชน์ให้กับสังคมได้วงการพระ
ครับ
เราก็ยินดี
ครับ
นะครับ
ผมเองก็ยินดีเหมือนกันที่ที่ได้เป็นสื่อกลางในการได้เผยเผยแผ่ในการได้ได้ทำเรื่องราวแบบนี้ครับ
ครับ ดีฮะดีฮะ คือพี่ทำเนี่ยรายการตรงเนี้ยแล้วเข้ามาสู่จุดตรงเนี้ย
อืมครับ อืม
เราถือว่า เป็นสื่อกลางเป็นกระบอกเสียงที่มาถูกทาง
ครับ ครับ
แต่สำหรับบางรายการหรือว่าบางท่านที่ ไปทำรายการที่ไม่ใช่พระแท้ที่เป็นมาตรฐาน
อ่า ครับ
อันนี้มันก็จะเป็นภาพลบ
ครับ
ทำให้คนไม่ได้รับความเป็นจริง
ถูก
ตรงเนี้ย
ถูก
พี่เข้ามาตรงเนี้ยผม ยินดีด้วยเลย
ครับเพราะผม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 ต้องบอกเหมือนกันว่าหลายๆครั้งในการคัดเลือกแขกรับเชิญที่จะมารายการผมชื่อรายการเดอะเซียนเพราะฉะนั้นแขกรับเชิญที่จะมาในรายการต้องเป็นเดอะเซียนจริงๆ
นะครับจะ ใช่
ต้องเป็นเซียนที่ผมกล้าพูดว่านี่เป็นเซียนที่หนึ่งน่าเอาแนวคิดน่าเอาวิธีการดำเนินชีวิตหรือวิธีการเล่นพระเอาไปเป็นประโยชน์ในการศึกษาในการเล่นพระต่อของคุณได้
อืม ครับ ใช่ใช่ ครับครับครับ
ไม่ใช่เอาคนที่คาบลูกคาบดอก
ไม่ได้
หรือไปเวเก้เลยมาให้คนไปศึกษาตาม
ใช่ใช่เราต้องเลือกตัวบุคคลด้วยอ่าตรงนี้มันถึงถึงถึงจะเป็นประโยชน์
ถูกต้องถูกต้องผมต้องบอก ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าคุณเลือกถูกอันนี้เป็นประโยชน์
อืม
ทั้งรายการคุณ
ครับ
ก็มีมุมมองจากคนข้างนอกที่ดีด้วย
ต้องชัดเจนครับต้องชัดเจนผมต้องชัดเจนเพราะฉะนั้นในการเฟ้นหาแขกรับเชิญผมจะชัดเจนว่า
อ่าต้องชัดเจน ใช่ใช่ใช่มีอะไรสอบถามได้สอบถามผมได้ผมแนะนำได้เพราะว่าเราเนี่ยรู้กันอยู่ว่าบุคคลท่านใดเป็นยังไงในวงการเรารู้มือกันอยู่
อ่า ครับ ครับ
นะครับ
ได้เลย
ยินดี
พี่นิวสุดท้ายถ้าผมอยากจะเข้ามาเป็นเซียนแบบนี้
ครับ
อยากจะเข้ามาเล่นพระแบบนี้
ครับ
เริ่มต้นต้องทำยังไงแล้วควรเล่นพระแบบไหน
คือเริ่มต้นเนี่ย มันต้อง ความชอบของเราเนี่ยชอบพระประเภทไหนก่อน
ครับ
นะฮะชอบพระประเภทเนื้อผง เราก็ค่อยๆเล่นจากพระไม่ต้องแพงแล้วครับ
ครับ
ไม่ต้องใช้ทุนเยอะ
ครับ
ค่อยๆซึมซับเข้าไปเรื่อยๆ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 แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันก็จะก้าวกระโดดมาสู่พระแพงๆพวกนี้ได้
ครับ อืม
เพราะว่าในสมองเราอะ memory เราอะมันจำมาอยู่ตลอด
อืม
ธรรมชาติของพระเนื้อผงธรรมชาติของพระเนื้อดินไม่ได้แตกต่างกัน
ครับ
ประเภทเดียวกันมันก็คือแนวเดียวกัน
อืม
นะฮะแต่คุณต้องลองสัมผัสดู
ครับ
แล้วคุณจะรู้
ครับ
นะฮะ
นิยามของคำว่า เดอะเซียน ในมุมมองของวินิว
ครับ
เป็นยังไง
เดอะเซียนเหรอผมว่าคำว่าเซียนเนี่ยมันต้องคนที่ซื้อเองขายเองได้
อืม
กล้าจ่ายเองนี่คือเซียน
ครับ
นี่คือผู้ชำนาญการ
ครับ
จ่ายเงินโดยไม่ต้องมีการรับประกัน
ครับ
นะครับอันเนี้ย
อืม
ผมยกย่องนะครับ
ครับ แล้ววันนี้ผมก็ยกย่องให้พี่นิวเมืองชลเป็นเดอะเซียนของผมนะครับ
ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
วันนี้ขอบคุณพี่นิวมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
ได้ครับได้ครับขอบคุณรายการด้วยนะฮะยินดียินดีครับผมครับ
ได้ครับครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่มีความสุขมากๆ อย่างที่บอกครับ เดอะเซียนคือผู้ที่ชำนาญ เดอะเซียนคือคนที่รู้จริง เพราะฉะนั้น เดอะเซียนที่อยู่ในรายการ เดอะเซียนเนี่ยคือผู้ชำนาญผู้รู้จริงของวงการพระอย่างแท้จริง และนี่ก็คือพี่นิวเมืองชลที่เป็นเดอะเซียนของผมใน อี พี นี้ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรายการ เดอะเซียน ทางช่องคุณพระคุณเจ้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อๆไป สำหรับวันนี้รายการ เดอะเซียน ลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับพี่ขอบคุณมากๆครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมยินดีฮะยินดียินดี
พระมันไม่กี่ร้อยแต่เราเราด้วยความที่เราเป็นเด็กเราอายุยี่สิบสองอะเล่นพระมาสองสามเดือนแล้วพอเรา
อืม เออ เงินเรามีค่า
ห้าร้อยสำหรับผมเนี่ย ตอนนั้นเขาในในในสายตาพวกเขาอาจจะมันมันน้อยแต่ในสายตาผมมันเยอะ
ครับ
แล้วพออย่างเงี้ย ผมก็เลยบอกผมจะเก่งกว่าพวกคุณให้ได้
เออ
เพราะว่าเขามองว่าผมเนี่ย
อืม
ไม่เป็นหรอก
อืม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 
อ่อนแอ
อ่า
เล่นพระไม่ได้
อ่า
คุณก็แค่นักสะสม
อืม
คุณต้องเชื่อผมสิ
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงต่อ พอหลังจากเราเราตั้งใจแบบขายพระองค์นี้ เราตั้งใจแบบกับตัวเองไปแล้วว่า เฮ้ย ไม่ ต้องเก่งกว่าคนคนนี้ ต้องเก่งกว่าคนที่แม่งไม่เห็นความสำคัญกูในวันนั้นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วทำยังไงต่อ ศึกษาสะสมสะสมเสร็จสามารถทำเป็นอาชีพได้
อืม
อ่ะ แล้วคำว่าก๊อฟฟันดะเนี่ยมาจากไหน คุณฟันราคาลูกค้าหรือเปล่า ฟันดะก็เลยโอเคอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ ผมใช้เวลาเพียงแค่ รวมกับพ่ออุ้นด้วยก็ประมาณ สามสี่ เดือน ผมมีตังค์เป็นแสน